T News UPDATE ตอนนี้อยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะคะเกาะติดสถานการณ์นะคะ วันนี้ รอรุ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนทีมข่าวทุกช่องนะคะ ตอนนี้เกาะติดอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ศาลรัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยและทำเนียบรัฐบาลนะคะ ซึ่งจะมีการตัดสินคดีของ อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ อุ้งอิ้งพานทองแท้ชินวัตรนะคะ ซึ่งตอนนี้
ในฐานะสมาชิกของพรรคเพื่อไทย ผมเองจะโหวต ให้กับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ผมจะไม่โหวตให้ท่านอื่น นะครับ ผมเองไม่มีปัญหากับพลเอกประยุทธ์หรือไม่มีปัญหากับคุณอนุทิน ถ้ากรณีพรรคเพื่อไทยมีมติไปสนับสนุนสองท่านนั้น ผมก็ต้องตัดสินใจ ในวันข้างหน้า แต่วันนี้ผมเชื่อว่าคงไม่ไปสู่สถานการณ์นั้น นะครับ นั้นข่าวลือตามเฟซบุ๊กที่ปั่นไปปั่นมาวันนี้ตลอดทั้งเช้าว่าผมจะไปโหวตให้พลเอกประยุทธ์หรือเพื่อไทยไปโหวตให้พลเอกประยุทธ์นั้น ประการที่หนึ่งผมไม่ทราบความคิดของเพื่อไทยปัจจุบันประการที่สอง ผมจะไม่โหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นเด็ดขาด โดยส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาต่อท่านนะครับ ผมไม่ชอบตอนท่านยึดอำนาจ แต่ผมก็ชอบท่านบางมุม
คุณก่อแก้วพิกุลทองได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ในเรื่องของความตรงไปตรงมา
จะไม่ยอมโหวตให้กับ ใครที่เคยยึดอำนาจปฏิวัติประชาชน ภาพพี่น้องประชาชนที่ยืนรอต้อนรับอุ้งอิ้งแพทองธารชินวัตรค่ะ
ไม่ว่าศาลจะตัดสินอย่างไง แต่หัวใจของนางสไนเปอร์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากพรรคเพื่อไทยโดยเด็ดขาดสู้ สู้ สู้